ทำไมถึงห้ามตัดผมวันพุธ ทุกคนเคยสงสัยหรือเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กไหมว่า ตัดผมวันพุธจะซวยเอานะ แต่แต่แต่จริงเหรอ แล้วมันมีที่มามายังไง วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆกันค่ะ ความเชื่อนี้มีมาตั้งแต่โบราณแล้ว โดยเฉพาะในยุคที่ยังมีระบบเจ้านายขุนนาง เขาเชื่อกันว่าวันพุธคือวันของพระมหากษัตริย์กับชนชั้นสูงที่จะนิยมตัดผมในวันนั้น ช่างตัดผมจึงต้องเข้าไปในวังหลวงทำให้คนนอกวังไม่มีใครสามารถตัดผมได้ เลยกลายเป็นธรรมเนียมที่ว่าคนธรรมดาไม่ควรตัดผมในวันพุธ ซึ่งบางทำนานก็ว่าการไปตัดผมวันพุธเนี่ยเหมือนเป็นการเอาบารมีไปเทียบกับพระเจ้าแผ่นดินเลยนะ ส่วนอีกความเชื่อหนึ่งก็คือวันพุธเป็นวันเกษตร ถือว่าเป็นวันแห่งการเพาะปลูกงอกงามและเจริญเติบโต ดังนั้นเขาเลยมองว่าไม่ควรทำอะไรที่ต้องตัดหรือตัดทิ้งในวันนี้ รวมถึงการตัดผมด้วย เพราะอาจจะเป็นลางไม่ดีหรือทำให้ชีวิตมีเรื่องขัดแย้งติดขัดและไม่ราบรื่นนั่นเองค่ะ แต่ทั้งหมดนี้ก็คือความเชื่อที่ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับนะ ในความเป็นจริงแล้วการตัดผมวันพุธก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับชีวิต ทุกวันนี้คนก็เลือกตัดตามเวลาว่างของตัวเองกันทั้งนั้น จะพุธจะเสาร์ถ้าผมยาวก็ตัดได้เลย สุดท้ายจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนเลยนะ แต่ที่แน่ๆผมเราก็ต้องดูแลให้สะอาดและชีวิตเราก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราค่ะ แล้วคุณล่ะยังเชื่อเรื่องนี้อยู่ไหม ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาบอกสนุกวิกิได้เลยนะ